ครับเดี๋ยวป่าชมบรรยากาศโดยรอบของอุทยานแห่งชาติราชภักดีนะครับประจวบคีรีขันธ์ครับท่านผู้ชมนี่ครับ นี่บรรยากาศโดยรอบ นี่เรามาทั้งหมดเลย นี่ก็เป็น หอคุณรามกำแพงมหาราชครับ อันนี้เป็นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนี่ครับท่านผู้ชม อันนี้สมเด็จพระนารายณ์มหาราชครับท่านผู้ชม อันนี้สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับ นี่ สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชครับผมนี่ อันนี้สมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับผมนี่ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับผมนี่ครับ นี่คือทั้งหมดครับ ประวัติศาสตร์ของประเทศไทยครับ
แล้วตอนนี้ โยก
นี่ทุกคนก็ประมาณนี้นะครับป่าเข้ามาชม นี่กับประวัติศาสตร์ประเทศไทยนะครับ
ไปค่ะขอรับเร็วค่ะ
ก็ป่าน้องนาวามาเรียนรู้นะครับนี่บรรยากาศครับ
เราเรียนทุกวันนี้เลยในประวัติศาสตร์
น้องนาวา นาวา เรียนเรียนถึงถึงถึงไหนเรียนถึงไหนนะ
ถึง
พระเจ้าอยู่หัวอะไรวะ
พระเจ้าอยู่หัว
หืม
เดี๋ยวพระเจ้าอยู่
หืม
เก้าฟ้าจุฬาโลก
เดี๋ยวมาอยู่ลาโลโลก็ลบแล้วลูก
ไปบือเราไปขันนู
ก็ลบแล้ว ออกแล้วครับ ออกแล้วออกแล้ว
ไปบือกับเอ้าเดี๋ยวเขาไปไหนต่อ
ออกแล้วออกแล้ว
ไปบือเราไปขันนูต่อ
ออกแล้ว
นี่ขันนู